สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามีธุรกิจใหม่นำมาเสนอนะคะ มีเราเจ้าเดียวในประเทศไทยตอนนี้นะคะ คือธุรกิจพิมพ์ภาพลงเคสแบบ สาม มิติทะลุจอและแบบ ขยับได้ สอง แอค นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นดูตัวนี้ก่อน นี่คือขยับได้ สอง แอค นะคะ จะเห็นว่าเมื่อเราขยับได้นะครับ ภาพก็จะเปลี่ยนนะครับ ขยับไปภาพก็จะเปลี่ยนนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า นะครับ แล้วอันนี้ก็คือแบบทะลุจอนะครับ ถ้าดูของจริงจะเห็นว่าตัวโลโก้ตรงนี้กับตัวแมงปอตรงนี้จะลอยทะลุขึ้นมาได้เลยนะคะ อันนี้อาจจะมองในกล้องไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะมีขายเป็นเซตเล็กกับเซตใหญ่ ซึ่งสามารถทำลงได้ iPhone สี่ iPhone ห้า Note สอง แล้วก็รุ่นอื่นนี่ iPad นะครับ เป็นอย่างขยับได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นมินิ iPad นะคะ ไปขยับได้เหมือนกัน ซึ่งเราจะมีให้ซอฟต์แวร์พิเศษของเราลิขสิทธิ์ของเราเท่านั้นนะครับ ก็คอยติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ